อีกสูตรพาสต้าพิเศษพิเศษนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของไข่ตุ๋นครับไข่ตุ๋นหลายๆคนก็จะชอบใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับแต่ไข่ตุ๋นของผมในวันนี้จะเพิ่มความพิเศษด้วยเส้นพาสต้าแล้วก็ยังมีเนื้อกุ้งแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งด้วยนะครับสำหรับเส้นพาสต้าที่ผมใช้นะครับเขาทำจากแป้งสาลีชนิดแข็งนะครับที่มาจากข้าวสาลีดูรัมนั่นเองครับตัวเส้นแบบนี้ที่เห็นสีแบบนี้นะครับจะเป็นเส้นแห้งแบบที่ไม่ได้มีส่วนประกอบของไข่นะครับเส้นพวกนี้นะครับจะมีรูปแบบรูปทรงมากกว่า150แบบหลายๆคนนะครับอาจจะจำชื่อของเส้นไม่ได้ง่ายๆครับเราสามารถจะจำ number ก็ได้เช่นคาเปลินีก็จะเป็นหมายเลข1นั่นเองนะครับเอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเอาเส้นไปลวกก่อนนะครับสำหรับเมนูนี้เราใช้เส้นไม่เยอะครับไข่ตุ๋นที่หนึ่งที่เล็กๆนะครับจะใช้เส้นอยู่ประมาณ20 กรัมเท่านั้นเองครับและที่สำคัญก็คือว่าเส้นคาเปลินีเนี่ยนะครับเขาสามารถสุกได้เร็วมากครับ4 นาทีก็สุกแล้วนะครับก็ใช้เส้นจำนวนไม่เยอะนะครับเอาละครับก่อนลวกเส้นอย่าลืมที่จะใส่เกลือลงไปนะครับ เอาละครับแล้วก็ใส่เส้นลงไปนะครับ ใช้เวลา4 นาทีครับ พอครบเวลาแล้วนะครับเราก็ล้างเส้นด้วยน้ำเย็นครับ พักไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราใช้ไข่2 ฟองครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ตีให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำซุปครับ เสร็จแล้วนะครับพลก็เอาเส้นที่สะเด็ดน้ำไว้นะครับ ใส่ลงไปครับสำหรับลูกชิ้นกุ้งเราก็หั่นเป็นขนาดตามสวยงามที่เราชอบนะครับพลหั่นครึ่ง ใส่กุ้งลงไปนะครับ เราก็จะได้ไข่ตุ๋นที่มีเครื่องมากมายเลยนะครับ ตัวไข่ตุ๋นหน้าของเขามีฟองเล็กน้อยนะครับ ผมผ่านรูกรองนิดนึงเขาจะได้ตัดฟอง เสร็จแล้วนะครับลังถึงของผมร้อนดีแล้วนะครับ เราก็จะนำไข่ตุ๋นวางในลังถึงครับ แล้วก็ตุ๋นเป็นเวลา12 นาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับถึงเวลาแล้วปิดไฟ เปิดมาดูซิไข่ตุ๋นของเราพองฟูน่ารับประทานมากครับ และนี่ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับอาหารไทยที่มากับลูกเล่นเล็กๆน้อยๆครับไข่ตุ๋นพาสต้าครับ